ได้รถไฟมาเด้อ
โอเค โอ้พี่น้องเนี่ย ว้าวมาแล้ว
ไฟมาแล้ว อ่ะ
โอ้ยาวเนาะ
ฮอดแล้วสีลม
โอ้พี่น้องครับทีนี้
ประมาณ20 นาที
ผมรู้สึก ขี่มาน้อยเดียวเนาะประมาณ20นาทีเพราะว่าประมาณตอนออกมาประมาณบ่ายหนึ่ง
ประมาณ อ๋อ
โอ้ขาดกี่ดีพี่น้อง สมดีหลายๆคนอยากให้มานั่งเนาะ พี่น้องคนบักหลายแล้วเนาะ
คนหลายเราก็เลยแบบ
เฮาบ่ได้ถ่ายข้างใน
บ่ได้ถ่ายแบบเป็นจริงเป็นจังนะแบบถ่ายแล้วก็บ่เว้าถ่ายนิดนึง
แม่นๆ ถ่ายเพิ่นแม่นๆเพราะว่าย้านกฎระเบียบพี่น้องเนาะมารยาทที่แบบว่าเรา
แม่นก็เลยแบบแล้วก็มารยาท
คนชาติอื่นเนี่ยพี่น้องเราก็ต้อง นับถือหรือว่าเฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
แม่นเดี๋ยวมันสิเป็นการรบกวน
การที่ว่าไปถ่าย แม่นๆรบกวนผู้โดยสารคนอื่นหรือว่าสิเว้ากันไป
ผู้โดยสารนำกัน
ถ่ายทุกที่อะนะไปถ่ายหน้าถ่ายตาเพิ่นก็บ่ได้เนาะเราก็ถ่าย
บ่ได้แม่นเอานี่นะเราเอง
<laughs> นี่หน้าตัวเองแล้วก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ
สบายดีครับสวัสดีบาโน
สวัสดีครับ FC วาศูนย์ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วพี่น้องนั่นซึ่งมี FC หลายๆท่านนะครับคอมเมนต์มาทั้งช่องวาโนเองและก็ช่องวาซูนนะครับว่าให้วาซูนพาวาโนไป
ของ ครับ แม่นๆ
นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแน่นะครับผมคลิปนี้ก็จัดไป
ครับผมครับ จัดไปตามคำขอพี่น้อง
<laughs>
<laughs> มาลองครั้งแรกเนาะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดความรู้สึก
นี่ เฮาอยู่ใต้ดินแล้วนี่
อันนี้คือ เดี๋ยวสิซื้อเนาะครับเนาะ50 บาทเราสิซื้อตั๋ว
ตัวรถไฟนะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่
ครับ
ตู้อัตโนมัติแล้วพี่
อ๋อ
ข้อยสิแนะนำให้เจ้าซื้อเลยให้ซื้อให้เป็นเด้อ
ครับโอเคๆ
เอาเลยซื้อเลย
ครับตอนนี้เนาะครับพี่น้องมีตังค์อยู่50 บาทเนาะก็คือเราจะไปไสครับบ่าวศูนย์
เฮาสิไปสีลมเด้นี่ถ้าว่าจะสิไปเจ้าก็จิ้มเลยนี่สีลม
สีลมเนาะ อ๋อจิ้มสีลม
แม่นสีลมเลย
ที่ ค่าบริหรือว่าค่าเดินทางพี่น้องเนาะ 43 บาท
แม่นค่าบริการค่าเดินทาง43บาท
เอาก็หยอดที่นี่เนาะ
เพราะนี่เป็นบ่อนที่สอดใส่และ
อ๋อเดี๋ยวฟังข้างไหนก็ได้เนาะ
สอดพันธบัตรใส่แม่น สอดใส่เด้อ
นี่เข้าไปแล้ว นี่เนาะจะมีเหรียญทอนมาเนาะ
ตัวเป็นนี่ได้ตัวนะตัวเขาเป็นเหรียญได้ตัวเขาเป็นเหรียญได้
อ๋อตั๋วแบบนี้เลยเนาะ ตั๋ว โอ้คักเว้ย
แล้วก็จะมีเงินทอนอยู่บ่อนอันนั้นเลยนี่
อ๋อนี่ครับ อ้าวตั๋วหยังพี่น้องคือเป็น
<laughs>
<laughs> คักเนาะ
เป็นเหรียญสีดำๆ
เป็นเหรียญเลยอ๋อคักๆโอเคๆ
บางทีก็เป็นสีเหลืองเด้ นี่พี่น้อง
เอาพี่น้องเนาะต่อไปสิพาขึ้นเด้อครับพี่น้อง
สิพาขึ้นเอาไม่ใช่สิพาเขาไปข้างในแล้วก็ลงไปข้างล่างเลยบ่ได้ขึ้นเด้ลงไปข้างล่าง
พาขึ้น ฮะ อ๋อโอ้ลงข้างล่างบ่นี่ อ้าวโอ้คิด
บ่ได้แม่นรถไฟอยู่รถไฟบ่ได้อยู่นี่เด้
โอ้ข้อยคิดว่าอยู่แถวนี้นะ
มันต้องลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่งบางสถานีก็สองชั้น
บ่ โอ
ลง้ไปข้างล่างเลย
ใต้ดินอีหลีเนาะ
ตอนนี้ดี
เราลงมาชั้นสองแล้วนี่
ชั้นสอง
อ๋อพี่น้องบ่คิดว่ามันสิใต้ดินยังสิมีแบบเป็นบ่อนที่ว่าเป็นสถานีนั่น
แม่น
บ่คิดนะนี่
ต้องลงไปอีกอันนี้นี่แค่แบบสถานี จำหน่ายตั๋ว
อ๋อ
ต้องลงไปชั้นศาลาข้างล่างอีกไปแพลตฟอร์มข้างล่างนำแม่น
แม่นบ่ โอเคครับโอเคครับ เนาะหลังจากที่ว่าซื้อตั๋วแล้วครับ ก็คือจะแม่นบ่ศูนย์ไปเข้ารถไฟฟ้า
แม่นทางนี้ทางเข้าเลยหม้องนั้นเป็นทางออกเลย
ครับพี่น้องนี่อันนี้คือทางออก
ก็คือทางเข้ามันสิมีลูกศรสีลงคล้ายๆกับ BTS นี่แหละ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อนี่เนาะ โอเคครับซื้อตั๋วไปเมื่อกี้40 บาทพี่น้อง43 บาทก็โอเคอยู่ครับ
เข้าไปเลย เอานี่
จุด นี่นะครับเนาะ
แตะเด้อเดี๋ยวมันมีหมองให้แตะนี่แตะทุกครั้งนี่จุดสีเหลืองๆนี่
อ๋อ นี่บ่
โมเมนต์เด้นี่ตั้งกลาง เด้
อ๋อ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการสอบแม่น้ำเดี๋ยวอนาคตจะอาจจะได้มาเอง
เดี๋ยว แม่นๆโอ้ก็ต้องมาอยู่แน่นอนเพราะข้อยใส่มักทั่วอยู่แล้ว
มักทัวร์เนาะวันนี้
แม่นๆทั่วมันสุดเลยครับพี่น้อง
มากรุงเทพก็ต้องทัวร์ให้มันทั่วถึง ไปมันทั่วถึง <laughs> นี่
เงินเบิดก็อย่าครับเนาะ
เห็นเบิดก็อย่า
ประสบการณ์ชีวิตเด้ ทัวร์ก็เบิดหลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
นี่ แม่น เลยแล้วก็
ถ้าบ่มีอีหลีก็สิได้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยโทรให้แม่ฝากเงินมาช่วย
ให้แม่เอาเงินมาให้
มันบ่มีแล้วเดะ
นี่เดี๋ยวเขามาก็จะมีป้ายแบบนี้
อ๋อ
บางสถานีก็
อืม
บางสถานีมันจะเป็นป้ายเป็นใหญ่แบบนี้เลย
อ๋อ
ก็คือเฮาสิไปถ้าว่าเฮาสิไป สีลมแม่นบ่
อืม
เฮาสิไปสีลมเขาแนะนำเฮาให้ไปทางนี้
อ๋อสีลม
ให้ไปนี่เขาจะบอกว่าแพลตฟอร์มที่1แพลตฟอร์ม1นี่เอิ้นว่าแพลตฟอร์มหรือว่าชานชาลาที่1ก็เฮาก็หาคำว่าชานชาลาที่ 1นี่เด้นี่เฮาสิไปบ่อนนี่สีลมเนาะ
อ๋อ หาส่องหานั่นบ่ อ๋อ อ๋อ
ไปแพลตฟอร์มที่1นี่เด้
แพลตฟอร์ม
นี่ทางลง นี่ไปห้วยขวางไป
อ๋อ
ลาดพร้าว
จตุจักรแม่นบ่ห้วยขวางอ๋อ
แม่น
ไปสีลมบัด
อันนี้ ฮะ
สีลมเด้อยู่ลุ่มพู้นบ่
สิบ่ถ้าเฮาสิไปสีลมแม่นบ่
อืม
เฮาต้องลงแพลตฟอร์มที่1 แล้วก็เดินทางไปสีลม
อ๋อไสที่หนึ่ง
มันบ่ได้บอก
โอ้หั้นเนาะ
แล้วไปเบิ่งอยู่ข้างล่างอีกเทื่อนึง
อ๋อ ได้บ่
นี่แหละ
ลักษณะที่หนึ่งเนาะ
เดสีลมมันมีสีลมอยู่เห็น
อ๋อนี่เนาะครับพี่น้องแม่นเราไปได้เบิดเนาะในบริเวณนี้เนาะ
มีคำว่าสีลม แต่ว่าจุดที่มันเป็นแบบสีอันนี้ สีเทาๆนี่ฮะมันบ่ได้ผ่านมันผ่านแค่แบบสีที่มันเข้มๆ
อ๋ออันนี้บ่ได้ผ่านเนาะ
แม่น
อันนี้จะผ่านเลย เราออกมาเราอยู่จุดใดนี่เนาะอยู่ไสเกาะ
เดี๋ยวเฮาอยู่จุดนี่สีแดงๆลูกศรนี่ลูกศรอันเด้
อ๋อบางซื่อเนาะโอ้ผ่านหลายอยู่พี่น้อง
หนังสือเฮาต้อง ผ่าน
กำแพงเพชรจตุจักรลาดพร้าวขึ้นมาพี่พี่บ่
แม่นสีลม้
โอ ไกล
จากสถานีนะนับเบิ่งจากสถานี
ไกลเติบพี่น้องเนาะ2 4 6 8 10 12 14 15 15 แม่นๆมีอิหยังนะจุดนี้ที่ว่ามันเป็นตาอยากไปอะนะ
15 สถานี สีลมบ่ก็จะเป็นสวนลุมพินีมี
อ๋อ
บ่อนที่เขาเล่นสงกรานต์กัน
อ๋อที่ว่าฝรั่งเล่นน่ะเนาะชาวต่างชาติเล่นที่ว่าคนไทยมาเล่น
ที่เจ้าที่เอ็กซันไปเขาเล่นสงกรานต์หลายๆนั่นแหละ
โอ้แม่นหลายๆครึกครื้นขนาดพี่น้องตรงนั้นเห็นบ่ซุนถ่ายก็ออนซอนนำเนาะ
คนเป็นแสนนั่นแหละ แม่น
โอเคครับเนาะเราไป เดี๋ยวเราสิท่ารถมาจักหน่อยบ่เขาเจ้าก็มา
เดี๋ยวมันจะมีนาทีบอกเลยเดี๋ยวมันจะมีนาทีบอกเลย
ตอนนี้ยัง
อีก4 นาที
อ๋ออีก4 นาที
อีก4 นาทีรถไฟมา ก็คล้ายๆกันนะ การขึ้นรถไฟก็ไม่แตกต่างเพราะว่านี่ มีลูกศรชี้เข้าก็
อืม
เป็นทางเข้าลูกศรชี้ออกเป็นสีเขียวนะก็ให้
อ๋อ
ผู้โดยสารออกมาก่อนแล้วเราค่อยเข้า แล้วก็สามารถดูข้างบนได้นะตรงนั้นทางเข้ามันก็จะมีป้ายบอกว่า ป้ายบอกสถานีนะเห็นบ่
โอ้
นั่นๆๆ
หั้นบ่
ป้ายบอกว่าเราจะไปสถานีใด
อืมไปไสแหน่อ๋อ
ถ้าว่าเรามีคนหลายแม่นบ่ เราก็มายืนเนี่ยต่อแถวกันอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อต่อแถว
แม่นแต่ว่าตอนนี้คนบ่หลายเราก็สามารถยืนออกมาข้างนอกไปก่อน
แต่ว่าพื้นดินเนาะ
นี่ข้างล่างก็จะมีวีลแชร์ไว้สำหรับบริการสำหรับแบบผู้ที่แบบ
นั่งใต้ดิน
อาจจะเกิดอุบัติเหตุเดินไม่ได้อย่างประมาณนี้ก็จะมีวีลแชร์สำหรับ ไว้บริการนะครับผมนะผู้สูงอายุ แล้วก็จะมีลิฟต์นี่มีลิฟต์
มีอีก
มีลิฟต์เด้ ลิฟต์ก็มี
ข้อยรู้แล้วบัดนี้เวลาข้อยไปหยังมาข้อยเล่นสงกรานต์ข้อยสิมาจุดนี้ล่ะข้อยสิไปหาผู้เจ้าหรือว่ามีเวียกงานหยังนี่ไปร่วมกัน
แม่นไปสีลมต่อ ฮะ มันจังไว
แม่นๆครับๆเพราะว่าเดินทางมาแต่ก็สะดวกสบายเนาะตั้งแต่รังสิตมาก็ฮอดบางซื่อแล้วก็หลังจากบางซื่อมานั่ง
มันจังไว
MRT เนาะ
แม่น
โอ้คักเลยครับ ขี่รถไฟอย่างเดียวพี่น้อง
ติดไฟอย่างเดียว
สุดยอดสุดยอด
ประมาณเราเดินทางก็จะประมาณ20 นาที
20 นาทีบ่
ประมาณ20กว่านาทีมั้ง
โอ้ถ้าไปนั่งรถอยู่ภายนอกมันก็เกือบชั่วโมงบ่จักเนาะมันหลาย
ถ้าเป็นรถเมล์มันก็รถติดเลยช่วงนะ
แม่นๆรถติด
ช่วงเที่ยงนี้รถติด
ถือว่านี่ก็สะดวกสบายเนาะบ้านเพิ่นมีหลายบ่อน
มีรถไฟแม่นรถไฟหลายหลายสายแรง
มีแบบ มีรถไฟ แบบการสัญจร
เชื่อมต่อกันแต่ละสายแม่น
แบบมันสะดวกสบายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่อยากกลับบ้านนั่น
<laughs> มันจั่งก็ว่าอยู่นี่มันสะดวกสบายกว่าบ่
มันแบบแม่นเดินทางสะดวกสบายแล้วก็ หลายๆอย่างอาหารการกินบ่หรือว่าการดำรงชีวิตเราก็โอเคอะนะ
แม่น
มันง่ายง่ายง่ายหลายอย่างเลย
แม่ แบบ FC คนไทยก็ ใจดีบางทีเพิ่นก็แบบโอนเงินมาให้บางทีก็
แม่นๆเพิ่นก็ โอนเงินมาให้คือมื้อนี้เนาะมีพี่คนหนึ่งเพิ่นช่วยค่าอาหาร200บาทเนาะครับเนาะก็
แม่นเพิ่น FC คนไทยก็มักช่วยเหลือมักช่วยเหลือ
แม่นๆขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับอ้ายเพิ่นเบิ่งคลิป
แม่น
เพิ่นส่ง200บาทค่าเดินทางค่ามาท่องเที่ยวและค่าอาหารเพิ่นว่า
200 บาทค่าเดินทางก็โอเคแล้ว
ครับๆโอ้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นมีจิตใจช่วยเราก็ถือว่าขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะครับเนาะ อา
ตอนนี้ก็มีแต่รอท่ารถไฟมา
แม่นๆ
ยังเหลืออีกประมาณ2นาทีนะครับผมนะปลายทางหลักสอง
ครับ
ปลายทางหลักสองเด้อเราสิไป
ไป
บ่คิดว่าเราสิได้มานั่งแม่นบ่
แม่นๆบ่คิดเลย
สำหรับข้อยบ่คิดเจ้าอาจสิบ่คิดว่าเจ้าสิบ่ได้มานั่งแบบ
แม่น
อยู่ใต้ดินเดะเนี่ยบ่ได้อยู่แบบพื้นดินเด้อพี่น้องอยู่ใต้ดินเด้แบบเพิ่นขุดดินลงมา
แม่น อ๋อแบบ
ให้คนเดินทางอยู่พื้นดินได้
ข้อยบ่คิดว่ามันสิมีอยู่พื้นดินนะที่แรกข้อยยังว่าเอ้าข้อยว่าขึ้นอยู่เทิงบ่คิดว่าบ่มีว่าคิดว่าสิอยู่ชั้นลุ่มอะนะ
<laughs>
คิดว่าซื้อตั๋วแล้วก็สินั่งอยู่หั้นเลยอะนะอันนี้ยังมีอยู่ชั้นดินอีก
แม่น แต่ว่ามันมีแบบนำแบบลอยฟ้าก็มีรถมันสิแบบขึ้นใต้ดินแล้วก็ขึ้นลอยฟ้ามีมันมีคือกัน
อ๋อลอยฟ้าก็มี อ๋อขึ้นเทิงเลยอ๋อ คักๆๆซั้นน่ะ อาโอเคครับเนาะท่าเบิ่งครับพี่น้องเนาะท่ารอ
ถ้าเบิ่งรถไฟมา
รถไฟมาครับ
ยิ่งยาวเลยคลิปนี้ก็ได้แต่ว่าเข้าไปข้างในเราอาจสิบ่ได้ถ่ายหยังหลาย แล้วก็เราอาจสิบ่ได้เว้าเพราะว่ามันอาจสิเป็นการรบกวน
แม่นๆ ถือว่าเนาะครับเนาะครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มาสัมผัสแล้วพี่น้องเนาะสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิ ระบายสู่ฟังพี่น้องหรือว่ามาเว้ามาจาสู่ทุกท่านฟังเนาะว่าเป็นจั่งใดแหน่ได้นั่ง
อืม
MRT ได้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินของประเทศไทย คักอยู่บ่เนาะหรือว่าจั่งใดก็รอเบิ่งครับพี่น้องเนาะรอติดตามรับชมเบิ่งแต่ว่าเราไปนี่แน่นอนอยู่แล้วพี่น้องมีหลายจุดแน่ที่ว่าเราจะไปมื้อนี้เนาะหลายจุดเลย
มีหลายจุดแม่นมื้อ สิบ่ต่ำกว่า5จุดดอก
แม่น
บ่ต่ำกว่า5 จุด
เดี๋ยวรอชมพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใด คือ
ถ้าว่าอากาศดีนะมื้อนี้ก็รู้สึกว่ามันแดดเดะ
แม่นๆโอ้ก็โอเคเลยมื้อนั้นฝนตกเนาะเราก็เลยว่า
มื้อนั้นฝนตกวันที่ 25พายุเข้าเด้รถไฟมาเด้อ
บ่ได้ถ่าย โอเค โอ้พี่น้องยัง ว้าวมาแล้วมาแล้ว
นี่ ไฟมาแล้ว อ่ะ
โอ้ยาวเนาะ
ยาวก็ซ้ำ BTS นั่นแหละคล้ายๆกับ BTS นั่นแหละ
เอาโอเคครับเนาะสิได้เข้าไปข้างในพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดก็รอเบิ่งนำกันครับ
สถานีห้วยขวาง ห้วยขวาง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ห้วยขวาง Station. Please mind the gap between สถานีสีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ถึงแล้วสีลม ถึงแล้วนู่น
สีลม Station. Please mind the gap between train and platform.
ฮอดแล้วสีลม
โอ้พี่น้องคักอีหลี
ประมาณ20 นาที
ความรู้สึก ขี่มาน้อยเดียวเนาะประมาณ20นาทีเพราะว่าประมาณตอนออกมาประมาณบ่ายหนึ่ง
ประมาณ อ๋อ
โอ้คักอีหลีพี่น้องสมที่หลายๆคนอยากให้มานั่งเนาะ พี่น้องคนบักหลายเนาะเราบ่ได้ถ่ายข้างในแม่นๆถ่ายให้เบิ่งแม่นๆเพราะว่าย้านกฎระเบียบพี่น้องเนาะมารยาทที่แบบว่าเรา
คนหลายเราก็เลยแบบ บ่ได้ถ่ายแบบเป็นจริงเป็นจังนะแบบถ่ายแล้วก็บ่เว้าถ่ายนิดหนึ่ง แม่นกฎระเบียบแล้วก็มารยาท
คนชาติอื่นแหน่พี่น้องเราก็ต้อง นับถือหรือว่าเฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
แม่นเดี๋ยวมันสิเป็นการรบกวน
การที่ว่าไปถ่าย แม่นๆรบกวนผู้โดยสารคนอื่นแล้วก็สิเว้ากันไป
ผู้โดยสารนำกัน
ถ่ายทั่วทีปอะนะไปถ่ายหน้าถ่ายตาเพิ่นก็บ่ได้เนาะเราก็ถ่าย
บ่ได้แม่นเอานี่หน้าเราเอง
นี่หน้าตัวเองแล้วก็ถ่าย
อืม
เล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ จะได้บัดนี้เราสิขึ้นไปไสต่อ
ขึ้นไปข้างบนบ่ไปขึ้นไปก่อน
ไปย่างไปขึ้นไปก่อนครับ
เบิ่งก่อนทางออกทางนี้มีบ่ ทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้มา
นะครับเนาะ
มาฮอดสีลมแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ขึ้นไปก็จะเป็นนั่นบ่
ฮะ
สถานีแล้วก็เป็นตึกเป็นหยังบ่บัดนี้คือจั่งใด
สีลมบ่เออสีลมก็มีตึกอยู่เด้เห็นสวนลุมเห็นหยังอยู่
ขึ้นไปเทิง อ๋อสวนลุมพินีเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อเลยครับพี่น้องแถวสีลม
บ่เคยมาอีก
แม่นบ่เคยอีกเพราะว่า ช่วงปีนั้น
แสดงว่าจะอยู่ไทยจะอยู่แต่รอนเมืองติ
แม่นอยู่แต่ดอนเมืองกับ
จะอยู่แต่แถว
แถวเมืองเอกแถวรังสิตแถวฟิวเจอร์นี่เคยไปอยู่แต่ว่าแถว
อ๋อ
เข้าตัวเมืองนี่บ่เคยอีหลีอันนี้บ่แม่นว่าเว้าอันนั้นขี้ตั๋วดอกพี่น้องหรือว่าเว้าแบบอ้าวตั้งบ่ได้เคยมาอีหลีแต่ว่าเตรียมไว้ก็บ่จักสิไปอีหลีครับ
<chuckles>
เพราะว่าแต่ก่อนยัง ว่าจั่งใดยังน้อยแหน่แล้วก็เราไปเราก็จักสิไปเฮ็ดหยังแต่ก่อนก็คือ
แม่น
บ่มีอิหยังหั้นนะที่ว่าบ่มีเวียกมีงานที่ว่าสิไปเล่นไปหัวแต่ก็เฮ็ดแต่งานคุมื้อครับเฮ็ดเวียกคุมื้อเนาะไป อ่า
นี่จะมาเบิ่งบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุด
อ๋อมีบ่โอ้ครับ
บันไดเลื่อนรถไฟที่ยาวที่สุด จะเบิ่งเจ้า
ว้าว
ยาวบ่
ว้าวส่วนเติบอยู่นั่นนี่ ครับอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้คำย่างขึ้นนี่ก็เมื่อยเติบแล้วนี่
ย่างขึ้นก็เมื่อยอยู่
เออ
อันนี้มันขึ้นไปฮอดแพลตฟอร์มที่สองเด้อแพลตฟอร์มหนึ่งแม่นแพลตฟอร์มสอง
มันสูงเลย สมมุติใต้ดินนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดแบบชั้นเดียวเลยนะเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นทางเดียวเลย
อ๋อ
บ่มีหลายชั้นเลย
ที่จริงมันมีสองชั้นเลย
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ด
นี่ชั้นที่สองนี่
ที่สองเนาะ
นี่ก็เป็นรถไฟกัน
นี่ก็มีมาตีกัน
MRT กัน
โอ้ไปซ้าย
ไปสายที่เฮามา
บ่ไปเฮาเมื่อทางต้องมานั่งคันนี้บ่
แม่นต้อง
หรือว่านั่งคันพุ่นก็ได้
นั่งข้างพุ่นแหละ
บัด เมื่อตอนนั่งคันนี้ตอนนั่ง
แม่น อันที่จริงมันไปได้ละมันไปได้ทุกทางเลยแต่ว่ามันทางไหนมันสิไกลทางไหนมันสิไกลหั้นนะ
สถานีใหญ่นี่นะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง แพลตฟอร์มที่หนึ่ง อันนี้เป็น
สีลมสวนลุมเนาะ
เดี๋ยวก่อนเราต้องหาคำว่านี่มันสิมี อันนี้บอกเด้
ตอนที่หนึ่งเหรอ
นู่นๆไปทางนู้น
นี่บ่ นี่บ่แพลตฟอร์ม
อันนี้มันสิมีป้ายบอกว่าไปถ้าว่าเราสิไปสวนลุมพินีเราก็ไปประตูที่หนึ่ง
อ๋อประตูที่หนึ่งพุ่นเนาะ
แม่นเราสิไป BTS ศาลาแดงเด้
โรงพยาบาลสีลมนี่บ่ตามนี้บ่จั่งใด
เนี่ย ขึ้นไปเนี่ยก็เป็น BTS เด้ที่เราย่างเราน่ะที่เรานั่งมาจากสะพานตากสินสายเดียวกัน
โอ้ โอเคโอเค
อาจจะไปไสดีจะไปสวนลุมหรือสิไปทางนี้
ข้อยบ่จักจุดเลยเพราะว่าข้อยก็
ไปทางนี้ดีกว่า
บ่เคยไปจักเทื่อไปมีแต่ตามแต่เจ้าเลย
ไปทางศาลาแดงดีกว่า ยังมาถามกันอีกว่า
เพราะว่าบ่เคยมาพี่น้อง
<laughs> ข้อยเป็นไกด์แท้ๆนี่ข้อยเป็นไกด์แท้ๆว่ะ
มนุษย์บ่เคยมาบ่รู้จักจุดว่าเออจุดใดที่มันเป็นตาเบิ่งจุดใดที่แบบน่าดึงดูดหั้นนะบ่เคยมาอีหลี ก็มีแต่ว่าตามเบาตูนเลยเนาะเพิ่นพามาก็มานำเพิ่น
อ่า
เออ
ไหนแต่ตั๋ว
ต้องเอาตัวความจริงได้บ่
ต้องขึ้นเขาเลยมันสิมี นี่พี่น้องมันสิมีช่อง
แต่บ่มีบ่ได้ออกนี่เนาะ
ก็ออกไลน์แต่ว่าต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่
เออเดี๋ยวนี้
เราก็ว่าตั๋วหายก็ได้อันที่จริงเราบ่ควรเฮ็ดหายเดะแต่ว่า มันสิมีช่องเด้ช่องให้หยอดลง นี่เด้อเบิ่งนี่
ง่ายๆกิน
นี่หยอดลงไปนี่
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวก่อนโอเค
ไปนั่ง BTS ต่อเลยเนาะ
นั่งต่อบ่ได้สิย่างออกมันก็บ่ไกลปานใดเดะ
เออคันบ่ไกลก็ย่างเอา
ย่างไปขึ้นรถเมล์
ย่างเอาก็ได้ อู้สะพานยาวอีหลีเนาะ
ยาว <laughs> บันไดเลื่อน
โอ้ คือสะพานแล้ววะบันไดเลื่อนกับสะพาน
<laughs>
มันสมองมันเบลอพี่น้องเอ้ย
สนองเวอร์วะ
บ่ดอกสะพานมาต่อสะพาน
โม แมนเมารถโมแมนเมารถบ่เนี่ย
แม่น ออกจักหน่อย
เมารถใต้ดินตัวเอง
ออกจักหน่อยเบิ่งจักหน่อย พอสะพานเมื่อกี้นี้ว่าสิไปสะพานมันก็เลยมันติดปาก
อันนี้มองที่เขาเล่นสงกรานต์กัน
อ๋อนี่บ่
นี่แหละถนนตัวนี้แหละข้างหน้านี่แหละ
เราเคยอยู่เทิงกันแน่เนาะ
คอยไทยคลิปทั้งหมดแล้ว
ว่า น้องมีเห็นแต่อยู่เทิงไปไปกันไปกัน
ขึ้นมาโพ บอลเนี่ยพี่น้อง นี่สะพานไทยญี่ปุ่น
ต่อกันเลย สะพานจอดกัน โอ้ย คักอีหลีว่ะ
ย่างไปทางไหนดีกว่าย่างไปตามฟุตบาทดีกว่า เอาละพี่น้องเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์กาจะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมนะมื้อนี้ก็ถือว่าได้พากันมานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแล้ว
ครับผม
นะครับก็ถือว่าสำเร็จไปเลย
สุดยอดหลายพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่ได้ถ่ายบรรยากาศเนาะขออภัยหลายเลยครับเนาะ
ลานในก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศเพราะว่ามันอาจจะเป็นการรบกวน
แม่นบ่ได้ถ่าย แม่นๆ
เพื่อนร่วมทางนะครับ เอาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีสวัสดีครับ